มาทั่วได้ซะ จะไปขายเองบอ
ไปเลาะเองพยาชา
อืม
บ่ได้ไป
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสายสายสวัสดีท่านผู้ชม อันนี้ของบ่มีจะเอาไปส่ง เมื่อเช้านี่เก็บหมักบวบ ได้สิบถุง หมักถั่วจักมัดนะ
ทั่วได้
แล้วก็เฮ็ด
เจ็ดมัด
เฮ็ดเอ่อ สามหรือสี่
เฮ็ดสี่ธง
สี่ถุงแล้วก็อันนี้โลหนึ่งลูกค้าสั่งแล้วบ่มีจะเอาไปส่งเองอันนี้ เห็ดโลหนึ่งกับไข่แผงหนึ่งอันนี้ของบ่หมี เมื่อเช้ามีผู้เดียนพ่อใหญ่อันนั่นแล้วมาแต่เมืองนอกแล้วมาเหมาบวบไปหมดเลยสิบถุงกับอ่า
เฮ็ด
เห็ดเอาไปหมดเลย ยังเหลือแต่หมักถั่วพี่น้อง อันนี้ของบ่หมีจะไปส่ง
มอนคนไทยเลย
เตรียมตัวจะไปขายไอติมอีกแล้ว พอสายๆเนาะ สิบโมงกว่าก็เริ่มออกไปขายของ ไอติมของเราก็มีบริการพี่น้อง ผู้ใดจัดการจัดงานหรือว่าโรงทานก็ได้ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับทำเนาะ รับส่ง ถ้าเต็มถังใหญ่
สวัสดีพี่น้อง
พร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างอะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกพี่น้อง
ใครอยากได้ไปขายกัน
อยากได้ผูกแขนเออ
ใครอยากได้ไปขายก็มาเอาได้เด้อพี่น้อง
หนึ่งพันบาทได้ทำให้ รับหมด หรือว่าสิรับตัวแทนขายก็ ก็รับ แต่ว่าถ้าเป็นในบ้านเจ้าของน่ะ ลุงขายแล้วว่า บ่อยากอ่ารับตัวแทนแล้วว่าอ่ามันสิมาแย่งกันขาย ถ้าว่าเขตอื่นน่ะ รับอยู่แล้วว่าจังซี่ เพราะว่าลุงขายแล้วก็สิไปขาย
<laughs>
เนาะแต่ว่าปีนี้เรายังบ่ทันได้ไปขาย แต่พ่อน้องทำนี่ไปขายหลายรอบแล้ว บ่แม่น หกเจ็ดแปดรอบแล้วบ่
หลายรอบแล้ว
วันนี้ไอติมพี่น้องมาเบิ่ง ไอติมมื้อนี้ก็เต็มถังนี่พี่น้องนี่เบิ่ง อืม อืม ไอติมเต็มถังเนาะ อาจจะเป็นรส มันแดดอาจจะบังไว้ เป็นรสอ่ากะทิมะพร้าวกับเผือกเนาะสองรสมื้อนี้แล้วแต่บางมื้ออาจจะมีสามรสบางมื้ออาจจะเป็นรสใหม่รสแคนตาลูปโกโก้หรือช็อกโกแลต อ่าวานิลาหรือสิเป็นอ่า รสกล้วยหอมหรือรสทุเรียนแล้วแต่ลูกค้ามักลูกค้าสั่งพี่น้อง เนาะมื้อนี้สองรสเต็มถังได้นี่ ไป ก็ต้องซิมพี่น้องแต่ห้าม ถ้ายังบ่ได้ขายห้ามเซ็น เออห้ามกินฟรีอันนี้กฎของอ่าคนขายเนาะ ถ้าสิกินคือซื้ออย่างเดียว
ตัวอย่างยังครับ
แม้กระทั่งน้องทำกินยังซื้ออย่างเดียว
ตัวอย่างยัง
เอาอย่างซื้อจักบาท
จอกคลิปเฮา
แต่ว่าขายมื้อนี้ก็มีทั้ง ขนมปังขนมปังในสิบบาทพี่น้อง
หาจอกคลิป
ถ้าแบบเป็นเป็นจอกโคนก็สิเป็นห้าบาทกับสิบบาท
มีฮอดซาวบาทบ่แม่นบ่ขนมปังแล้วนะ
หึ
ก้อนซาวก็มีแบบเป็นก้อนชุดยาวเลยก้อนซาว
เออซาวก็มีบ่
แม่น
แต่กี้คือเข็นห้าบาทสิบบาทเนาะ
แม่น
แต่ซุมื้อนี้ซาวก็มีแล้วแต่ผู้มักเนาะผู้ใดอยากได้แบบ
แม่น
คำโตๆใหญ่ๆแบบขนมปัง อิ่มๆก็ซาวบาทก็ขายว่าสั่นว่าหังก็มีเด้แต่เก่าน่ะขายห้าบาทสิบบาทแต่ว่าขายราคานี่มาเป็นสิบกว่าปีแล้วพี่น้องตั้งแต่น้องเมยเกิด ก็ขายราคาเก่าผ่านไปสิบกว่าปียังขายราคาเก่าห้าบาทสิบบาท เนาะ ถามว่าได้กำไรบ่ก็กำไรก็สิน้อยลงบ่คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยขายเบิดถังได้กำไรอยู่ สองพัน สองพัน กว่าบาทซุมื้อนี่ขายเบิดถังได้แค่พันกว่าบาท อืม ทำมาหากินพี่น้องเนาะคันสิขายแพงเกินลูกค้าก็บอกว่ามันแพง
เอาทำ แต่เอาอันเดียว
ขายถูกเกิน
สองอันเท่านั้น
ขายขายถูกเกินเพราะว่าขาดทุนก็สิพออัน พ่อค้าอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้จังซี่นะ เนาะ จ่ายแล้วเงินนะ
เข้าใจแหละ
จักบาท ป้าบุญเด้อคือบ่จ่ายให้เรา
อืม
เฮ้ยกินอยู่เฮ้ย
อืม กลัวอ้วน
ถ้าอ้วนอยู่แล้ว
ใครอยากได้ไปขายก็มารับได้พี่น้องใครได้ทั้งละโลแปดสิบบ่รวมจอด
ถังเราก็มีบริการมีอยู่สามหรือสี่
นี่ครับ
สี่ถัง
สี่ถัง
ถังสีส้มของบริษัท บ่มีสั่งมาแต่ไทยพุ่นเด้ถังหนึ่งก็แพงอยู่
แล้วแต่ตกลงกันใครบ่มีทางก็ไปเช่าทาง
เออเช่าถัง แต่ว่าเขาเจ้าก็อยากรับไปขายหลายแต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งเนาะเบิ่งอัน ว่าเขาเจ้าสิไปรับไปขายแถวใด เออส่วนใหญ่ก็ อ้าวซาวบาทของยายบุญนำ อืม อืม อุ้ยได้ข่าวว่าสวรรค์ไข่คือว่าไปฝากแล้วได้ทำ
ว้ายผิดไข่
หืม แห้งกับตืม
<laughs>
มาหายาดีใส่มือขึ้นก่อน
แม่นวะ
ไปหาหมอได้เมื่อคืนเนี่ย
อันแล้ว ยาดีไข่
อืม
แห้งกับเป็นเพิ่ม
แต่ว่าแต่แต่แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้ว่าร้อนนะพี่น้องอากาศก็ค่อนข้าง
ยาดีส้ม
ลงมาแม่ฟองไป
เย็น เนาะก็เริ่มจากเย็นๆหนาวๆอยู่แต่ว่า
เย็นเนี่ย
ไปน้ำพ่อก็ไปไหม
พอบ่ายๆมาก็สิร้อนๆนิดจักหน่อย เนาะ
ไปน้ำพ่อ
แต่ว่าก็เริ่มขายแล้วล่ะ ถ้าเสียมันร้อนอีหลีก็จักยามใดมันสิร้อนจักยามใดสิได้ขาย ส่วนใหญ่มันร้อนอีหลีก็สิเป็นช่วงมีนาเมษา พฤษภาคม
อีกวันที่เท่าไหร่วะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดขึ้นไปอากาศสิเริ่มร้อนนะวะ
อันนี้ก็ขายบ่ได้มีงานก็เลาะไปเรื่อยๆหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนี่หกเจ็ดหมู่บ้านพี่น้อง ค่ำบ่ได้จังกลับมาสี่โมงห้าโมงแลงถ้าเมื่อใดเบิดไว้ก็มาแต่เว้น เนาะ
แม่น
บางมื้อก็ขายบ่เบิดแต่ว่ายังเหลือหน่อยนึง มื้อหลังก็ไปขายต่อ ถ้ามีบุญมีงานงานแจกข้าวงานบุญงานอ่าผ้าป่ากฐินจังซี่น่ะ หนึ่งเฮาบ่เสียเที่ยว แล้วบ่ต้องเมื่อยกับวิ่งรถเฮาไปจอดในงานเขาก็นั่งขายอย่างเดียว อืมบ่ค่อยเปลืองน้ำมันรถพร้อมเนาะก็สิขายดีพร้อม วันที่ยี่สิบเจ็ดมีงานบุญแห่ผ้าป่าแห่ผ้าป่าแล้วก็กฐินผ้าป่าเนาะ
ผ้าป่า
บ้านยายลุนมีหมอลำ อืม เมื่อนั่นก็พ้อกันกับไอติม น้องทำนะจ๊ะเขาเจ้ามีอ่า ขบวนพร
ขบวนพรพี่น้อง
เนาะ อืมคันมีงาน
ต้อนรับผ้าป่า
หรืองานแจกข้าวงานแต่งงานอย่างนั้นก็เฮาไปนะได้ขายดีอยู่
งานแจกได้อยู่นะพองแจกของ
เนาะ
พ่อพ่อ
เพลน
อันนี้เจ้าแรกของหมู่บ้านนี่พี่น้องไอติม
พ่อ มันให้ตังค์ให้ไปให้ไปนำ
อืม บ่มีไผบ่มีคู่แข่ง เฮ็ดเองขายเองพี่น้องจ๋ารสชาติก็ผู้ใดได้กินก็ติดใจ ผู้ใดเคยกินเจ้านี่คือว่าบ่ผิดหวังพี่น้อง วันนี้จะเป็นรสกะทิมะพร้าวเผือก บางมื้อก็มีสามรส บางที่ก็สตรอเบอรี่ก็มี ถ้าลูกค้าอ่าที่เขาเจ้าสนใจออกงานก็เคยออกงานหลายงานแล้วตั้งแต่เปิดมือเปิดมือแรกออกงานสองถังเลยเนาะงานบุญบ้านนาโมงเมื่อนั้นก็งานงานบ้านน้องแต่งานลงทานเขาเจ้าก็เหมาไปเต็มถังเลยพี่น้อง
น้องแต่ แม่น
ถ้าเขาเจ้าเหมาน่ะเขาเจ้าเลือกได้อยากได้รสหยังเฮาก็เฮ็ดให้ตามลูกค้า
แม่น
อยากได้รสอ่าทุเรียนก็เฮ็ดให้อยากได้จักรสจักสามรสสี่รสก็เฮ็ดให้ตามใจเจ้าภาพเนาะ บางเทื่อเจ้าภาพเขาเจ้างานเล็กๆน้อยๆงานผูกแขนแต่ว่าอยากได้แต่บ่อยากได้หลาย เขาเจ้าสั่งพันหนึ่งก็ก็เฮ็ดให้เขาเจ้าก็ตามงบมันแหละพี่น้อง เฮ็ดสั่งหลายก็หลายเนาะคันเครื่องเต็มถังใหญ่ แล้วก็เอ่อครบทุกอย่างทั้งมีขนมปังมี กล้วยแบบนี้ ทุกแบบแบบ ถังใหญ่สูงสุดก็ สามพัน บาท ครบเครื่อง นะจ๊ะบริการตักให้พร้อมการที่ตักไอติมเนี่ยบ่แม่นง่ายเด้พี่น้องมันแข็งเวลาเขาไปงานอ่างานแจกนี่นะงานแจกฟรีหรือว่างานลงทานน่ะ มันตักบ่ทันคนมันหลายแจกฟรีน่ะคนหลายโพด
คนไร
มือนี่จนพองหมดเออมันใส่แรงแรงงัด
มันชื่อมาแต่ละคนหนึ่ง
เออ อันบ่วงตักมันจนพัง พังแต่ละอันแล้วไปซื้อมาใหม่อีก ไปซื้อมาอันละเท่าไหร่นะ
สพันสองห้าสิบ
คิดเบิ่ง
บ่วงอันหนึ่ง
บ่วงตักไอติมนะพันสองห้าสิบบาท ซื้อมาตอนนั้นนะมันมีหลายราคาอยู่ราคาเจ็ดแปดร้อยก็มีแต่แบบบางใส่บ่ทนใส่แค่บ่กี่เดือนพัง
บ่ทน
หลานผากมาจากอุบลนะสามสี่อันนะพังหมด
พังหมด
อืมใส่บ่ได้กุ้มปี ซื้อมาจากอันมื้อนั้น
บ่วงหนีบแก๊บนะซองบ่วงโหลนซอง
การขายของแต่สิบกว่าปีที่แล้ว ย้อนกลับมามื้อนี้ ของมันแตกต่างกันหลายพี่น้องว่าจะเป็นน้ำตาลกะทิ พวกอุปกรณ์ทุกอย่างน่ะมันขึ้นราคา แทบครึ่งต่อครึ่งเลย
แม่น
เนาะแต่ว่าเราก็ยังขายราคาเก่าเขาสิปรับราคายี่สิบ
ของแพง
สามสิบก็บ่ได้ แต่เขาคืออยู่ในเมืองคืออยู่แถวกรุงเทพแต่แมนอยู่เขาขายสิบบาท เริ่มต้นสิบบาท สิบห้า ยี่สิบ สามสิบเขาเจ้าขายเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาแบบเริ่มต้นแค่ห้าบาทสิบบาทเด็กน้อยบ้านเฮาเขาก็ซื้อแบบง่ายๆเด้ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้เงินบาทนั่นแหละพี่น้อง เอานางเต่ามา
มาแล้วค่ะ
หันตานางอยู่
<laughs> เจ๊เท่ากำลังมา เหลือม
นางเท้ามากินไอติม
ว้ายโรงเรียนมาถึกเวลาอีกแล้วมาแหกมานเห็นนะเจ้
อ้าว
โรงเรียนมาถึกเวลาอีกแหกมานให้
แล้ว
โอ้
แน่
ยบ่ถึกยามอย่างไรมายามใดก็ได้กินยามนั่นนางว่าลงเฮือนถึกยามดวงสมพงษ์
ผมแม่นมีสายสืบ
แม่นบ่
สวัสดีค่ะพี่
แม่นบ่มีสายลับ
ก่อนสิออกจากเฮือนนี่เบิ่งเวลาบ่จักว่าเออใกล้สิบเอ็ดโมงแล้วเขาเจ้าสิกินข้าวเที่ยง
น้อง จับเลิกจับยามก่อนใด
ยันมีสายลับไปจากเขาที่ไปแล้วโทรบอก
ไปเลาะทางใดมื้อนี้นะหึ
บ่ได้ไปทางใดค่ะเขาวัดมาแล้วค่ะ
นางก็วนเวียนปนเปลี่ยนท่านเลยพี่น้องสิให้นางไปทางใดเหรอ
จ้า
เออนางบ่ได้มีหม่องไปดอกนอกจากบ้านสวนบ่าวหมีเนี่ย
<laughs>
เออ
แม่แล้ว
บ่าวหมีว่าสิขายยกต่อให้นางอยู่ ขายบ่แพงดอก
จะขายต่อ ขายต่อ
ขายก็บ่มีปัญญาซื้อดอกนางว่า
<laughs> ผมไม่งอน
บ่แม่นว่าเว้ากับนางเด้อพี่น้อง ซุมื้อ YouTube ก็บ่มีรายได้ เออ
ว้าวหลาย
ถ่ายคลิปตาเปียกตาแซะกะ YouTube เจ้าของ YouTube ก็บ่ให้เงิน อืม
ตั้งบรุษตนใช่ไหม
แถมยังจับผิดอีกลงคลิปอันใดก็ติดเหลืองเบิด
โอ้
ขึ้นกกกระเดาเมื่อนั้นก็ยังติดเหลือง บ่เหมาะสมในการลงโฆษณาพะนะ
จังว่า
เออลกขนไก่ก็ติดเหลือง บ่ได้อีกโอ้ยเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้เงิน
เฮาไปทายในวัดยังติดเรื่อง
อืม ถ่ายลงศอกลงซกก็บ่ได้พี่น้องใส่ถ่ายพวกเนื้อพวกหยังก็บ่ได้
เมื่อยเด้
ซุมื้อนี่ก็ YouTube ก็จ้องที่จับผิด อืม
จะยังกระดอกกระเดือนเนาะ
เฮ็ดน้องกิน
ให้ของกินกับบ่ได้เนาะทาม
ซุมื้อนี่ก็ยากหาเงินก็ยากพี่น้อง
เนี่ย
ค้าขายก็ยากกว่าสิได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์
แม่นเพื่อจะได้หาบาทสิบบาทเป็นของง่ายเด้อพี่น้อง
เออ เขาจะปลูกผักปลูกมักถั่วมักแตงก็หดจนมา เบิดน้ำเป็นชักยังบ่ บ่ได้ขาย อืม
กลับละสิบบาท
มาแล้วขายกำละสิบบาทเลาะอีกแปดหมู่บ้านก็มีผู้ซื้อ
โอ้เราลบไปลบมายังได้โง่มาหอดเฮือนอยู่
กลับละสิบบาทก็ขายยาก
อย่าว่าหลายอันพ่อขายนั่น คือขายไอติมนี่แหละลูกหลานอยากก็บอกว่าเป็นหวัดเป็นไอบ่ซื้อ เพราะแจกฟรีแค่นั้นแหละเป็นหวัดก็กิน เออลูกก็
สองสาม
ให้แน่เอาเมื่อตอนผัวแน่เมื่อตอนลูกแน่พะนะ
แจกแล้วบ่พอแล้วก็กินแล้วบ่พอขาว
เออ เพราะแจกเพราะว่า
เอาเมื่อ
ง่ายคนอยู่บ้าน
เป็นหวัดเป็นไอก็กิน เพราะซื้อเพราะว่าห้าบาทสิบบาทก็บ่กิน
เอาเมื่อมันกินเฮือนนำบ่
น้อยกิน
เข้าใจพี่น้องมันอยู่ในยุคดิ้นรนซุมื้อในยุคที่หาเงินยากเนาะเศรษฐกิจกับค่าครองชีพก็สูง
ไปทางไหนแล้วมันนั่นแจ้งหา
อันใดที่ประหยัดได้ก็ประหยัดพี่น้องเอ้ย
แล้วแหละ
อันใดที่ขายได้เขาก็ขายเนาะ
ไปทางไหนตื่นบ่เดี๋ยวนี้นะ
ตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็ขายหลายอย่างแล้ว
ลงมากินข้าวแล้ว
ลูกมากินข้าวแล้วนี่
นี่แหละพี่น้อง
เฮายังทันได้กินข้าวเช้าแล้ว
ไปนอนตอบ ปาดตัวจะไปกด
ข้าวยังบ่ได้พากันกินเจ๊หังก็ออกมาแต่สวนหังมาแต่หดสวนหดหมงโม
อื ม
ยังบ่ได้พากันกินข้าวเช้า
สุกหรือบ่มังโมนะ
ต้ม
สุกแล้ว
ต้ม
หังก็เริ่มสุก
เออ
สุกแล้วมื้อเช้านี่ก็เก็บ
บ่ทันหลาย
มา
ผ้า
อืม
จะสิว่าจะไปกินหมักโม
อืม
อืมมักโมกันบ่ให้เจ้าของเลือกบ่ได้เด้เฮาบ่ฮู้หน่วยเด้
ข้าวม้วนข้าวโพดเลย
สุกบ่สุกเมื่อวานพากันเลือก
ชอบ
เพิ่นพากันเลยเลือกเองมีแต่หน่วยดิบ
เองมีแต่หน่วยดิบ
เบิ่งมือมันนั่นมือมันปูมันจับในขวัญมันนั่นถ้า
บ่เลือกบ่เป็นนะ
พ่อ
มันตายเลยมันสุก
น้องทำไปเลือกหาเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่น่ะบ่ได้สุก
พ่อผู้แพ้เราเลือกให้นะสุก
เออ
อันนี้ก็ปิดมาสามสี่หน่วยสุกเบิด
ข้าวโพด
ถ้ามือมันบ่ทันเหี่ยวน่ะมันบ่สุก
นางว่าสิมากินแตงโม
ต้องเบิ่งมือมันเนาะ
ข้าวบุงจักยังมือมันน่ะ
มือมันที่มันจับล่ามไปเนี่ย
มือ เท้าที่มัน นั่นเด้หมองมันจับไปนะมืออันที่
เชื่อน้อยๆเป็นหนวดนั่น
หนวดมันเท้าไปตามมันหญ้าตามหยังกันเด้
มันบ่รู้จักมือมันบ่
ไปไปสายแล้วกลัวสิเลาะมาอีกทีผมแล้วพี่น้องคำบางเทื่อก็บ่เบิดบางเทื่อก็เบิดคันเบิดก็มาแต่เว้นลุงไขมาใส่นะ
แต่มื้อนี้บ่ค่อยฮอดปานใดเนาะ
อากาศบ่ค่อยร้อน
ถึงบ้านยังอยู่
ลมพร้อมแล้วว่าลมแน่
ไปขายแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
เลาะไปเรื่อยๆหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนี่
ไปเรื่อยๆค่ะ
ได้
สิ้นแล้วเมื่อก่อนเราไปแล้วเราเอาข่อยไปนั่นแล้วเราบ่กล้า
เขาเมียน
เดี๋ยว
แล้วอายเขาเดี๋ยวนี้เราไปเองได้เดี๋ยว
แต่เมื่อใดที่พ่อน้องเมยบ่ว่างกันแม่น้องเมยไปขายแทนเนาะ
ไผ่
อายเขาเราบ่กล้าไป
ไผ่กับอาย
พอเจ้าแล้วไปผู้เดียวบ่ได้ตะกี้เดี๋ยวนี้ไปได้แล้วอย่าอายแล้ว
บ่เคยขายบ่
อืม
บ่เคยขายเลย
ไปแล้วก็รับอาย
ทำเองขายเองพี่น้อง
บัดนี้ไปก็มีแต่พี่น้อง
บัด
อันไหนที่ได้เงินขายไปโลด
บัดเคยขายแล้ว ม่วนนะบัดนี้
ม่วนจะไป
มีหยังก็ขายมักตัวมักแตงก็ขายเนาะ
ขายอันเองเป็นตาม่วนได้จ้ะ
คือเฮาแหละ ตะกี้ไปขายมันไปไป
อืมก็พอได้ใช้
นั่นแหละ
เนาะก็บ่ได้หวังรวยหรอกพี่น้องหลักๆการที่เราปลูกนี่ก็หลักๆคือกินได้กินเหลือกินก็ขายเพราะบ่ได้ซื้อหมู่เนาะถึงว่าสิได้ขายแน่บ่ได้ขายแน่ก็บ่เป็นหยังดอกนี่อันนี้ออเดอร์ของบ่หมีรับส่งฟรีนะจ๊ะเขาเจ้ามีค่าส่งบ่บ่มีค่าส่งดอกส่งฟรีเนาะนอกจากมันไก่อีเลย
เขาบ่ได้ซื้อ ไข่น้ำบัดนี้นะ
จ้า
ไข่เมื่อวานก็ส่งสามแผง
ไข่ขาดหนึ่ง
มื้อนี้แผงหนึ่งกับอ่าเห็ดโลหนึ่งนะจ๊ะ
สงสัยมันนี่
อ่ามักบวบในห้อยบ่ได้ไปขายซ้ำเบิดตั้งแต่เช้า
อืม
พ่อใหญ่จากเมืองนอกแล้วเหมาเมิดแล้วสิเฮ็ดงานบุญมื้ออื่นอืม
รสชาติ สังฆทาน
สังฆทาน
อยู่ไส
แล้วก็เฮ็ด
เงินละในนาดู
นาดูนี่
เออ
แล้วเป็นคนนะห้อยปังคนบ้านเดียวกับเฮาแล้วเมียบ้านนาดู
เราไปอยู่พูดบ่
อืมแล้วมาจากเมืองนอก เนาะพี่น้อง
ลุงบอกแก้วเลย
สำหรับคนที่กระทำการทำงานก็สู้ต่อไปพี่น้องจ๋า
มาเห็น แล้วเรียกมาเห็นบุญบ่
อย่าเกี่ยงเงินหน่อยอย่ารอวาสนาเนาะอันไหนที่
มาพุกแล้วเราอยากมาอยู่พี่
เออ
ขายได้ก็ขายไปโลด
เราอยากมาอยู่บ้านเฮา
เออ
อันไหนเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป
เมื่อแล้วเนาะเฒ่าแล้วเขาก็เมื่อ
เขาแล้ว
อะไรกินเงินนั่นแหละเขา
แม่นไปกิน
อย่างน้อยก็ได้กิน
เลย เงินเกษียณเขาเขาก็มาอยู่บ้าน
เขาบอกว่า ถ้าคนขยันไม่อดตาย
จ้า
ถึงสิบ่รวยก็อย่างน้อยก็พอได้กินอะไรพี่
ได้กิน
แม่พอได้อยู่ได้กินพอได้ใส่ได้ซอย
น้อง เนาะ
ซึ่งห้าบรินะห้าบริเป็นหนี้เป็นสินฮะเนาะ
สิรอเงินล้นจากท้องฟ้าคือบ่มีดอก สิรอถึงรางวัลที่หนึ่งก็คือสิบ่ได้
รอรัฐบาลซอยบอก
ตายสิสิบชาติอืม
รอเงินผู้เฒ่าบ่คะค่ะ
ขนาดนางเฒ่าอันยังบ่ได้กินเงินผู้เฒ่าหลายคนก็ถามว่าอยู่ลาวบ่มีเงินอันคนชราเหรอไม่มีจ้า
บ่มีเขาผู้
สิได้เงิน
อืม
เฒ่าตายเขาก็ตาย
ฌาปนกิจศพนะคะมีอยู่ค่ะอันนั้นน่ะถามก็ได้กินค่ะ
<laughs> ได้แต่เงินสมักิจศพ
เออ
เออเขาตายได้อยู่มันบอกโอ้ยมันก็จะได้กินได้ใช้เออ
ได้กับผู้อยู่น้ำล้างพี่ได้ได้กินเนาะ
เงินประกันภัยแม่
เจ้าผู้ตายเจ้าก็ไม่ได้กินยังแล้ว
อ้าว
เออ
เดี๋ยวจัดงานให้เลยเด้อเจ
เพราะ
นางนี่
เพราะฉะนั้น
พี่น้อง นางนี่ห้าสิบกว่าแล้วพี่น้องยังบ่ได้
เพราะฉะนั้นไปเบิกเงินอันฌาปนกิจศพก่อนบ่ได้บ่วะ
ยังบ่ได้กิน ยังไม่ใช่บ่
เพื่อนบ่ได้ใส่
ไปเอาก่อนบ่
เออ ดีบ่ทำ
เอาก่อนตายบ่ พอตายแล้วว่าลูกหลานบ่มีเงินเฮ็ดบุญนำละบาทนี่เอาไปเบิดเลย
แม่นบ่เจ๊บ่ตายแล้วเขาสิบ่ถิ่มคือหมานี่บ่
นี่ให้ลูกหลานใช้
ก็ยาตายแล้วบ่ได้ฮู้เรื่องแล้ว
ลูกหลานบ่เบิ่ง
เห็นนะเห็นเลยบ่
แต่ก็เฮ็ดโลดตายแล้วบ่ฮู้เรื่อง
โอ้ยพี่น้อง อย่าเว้าพื้นความตายแต่คันเว้าพื้นความตายแล้วบ่อยากได้หยังดอกบ่อยากทำมาหากินหยังเนาะ
อืมอยากนอน
เว้าแต่พื้นความหวังกับอ่าอนาคตเจ้าของ ให้เจ้าของมีความหวังเนาะก็สิมีกำลังกำลังใจสู้ต่อเนาะอย่าไปมองคนที่เขาดออ่าเขามีกว่าเฮาพี่น้อง ถ้ามองคนที่เขามีกว่าเฮาแล้วเฮาจะกลายเป็นคนที่ด้อยกว่าเขาเนาะก็เลยสิบ่มีกำลังใจท้อแท้
เข้าแล้ว แม่ ภูมิใจสิ่งที่ตัวเองมีพี่น้อง
ถ้าเรา เราแย่เราต้องมองคนที่เราเขาแย่กว่าเรา เราจะมีกำลังใจแล้วก็เออเฮามีกว่าเขาเนาะเฮาสิได้ดิ้นรนสู้ต่อไปกับ
สิได้มีแห้งพืช
อยู่บนโลกนี้
นะเฮ้ย
ขูดกับมือ
บ่อย่าเว้าหลายพี่น้องจ๋า ไปส่งลูกค้าก่อนพี่น้องไปแล้วสบายดี
ตายเขาหากิน
โอ้มันสิเพลแล้วเด้นี่
เข้ามาครับ
พี่เพนเลยมันดอกจะเฮือนอยู่
เออ เบิกเข้าไปหาเบิ่งนางก่อน
นางเสด็จหรือยัง
นางเสด็จหรือยังคะ
เสด็จแล้ว
ลุกจากพระบรรทมหรือยัง
เสด็จแล้วเหรอ
นาย ข่าวไว้เท้า